You are unprepared. I would swear you are pretty scared. It is like a magic show, a darker flow. I won't let you go. I'm here. Oh, hi! It's me again. I missed you. You remember me, right? I'm not only there at night. Are you ready for the show? Now tell me, where did all your courage go? I'm back.
สวัสดีทุกคนนะคะ วันนี้คิมมี่ก็มาถ่ายรูปอีกแล้วนะคะ ถ่ายรูปธีมฮาโลวีนนะคะ นี่ ปิด วันนี้นะคะเราก็แต่งเป็นธีมผีจีนนะคะ อันนี้ก็จะเป็นผีจีนที่แบบว่าต้องมีผ้ายันนะคะ มาติดหัวนะคะ เพื่อที่จะไม่ให้ไปหลอกหลอนใครใช่หรือเปล่า นะคะ ก็ นี่สวยไหมคะ ก็จะดูอ้วนๆแบบจ้ำม่ำนิดนึงนะคะย้อยๆ ใครสนใจอัลบั้มของปีนี้นะคะ อย่าลืม inbox ไปที่เพจของคิมมี่เลยนะคะ หรือว่าไม่เข้าใจอะไรตรงไหนนะคะ inbox ไปที่เพจคิมมี่ได้เลยนะคะ มีคำตอบให้ค่ะเฮ้
I'm back. Boo.
วันนี้นะคะคิมมี่ก็มาแค่นี้นะคะ บ๊ายบาย จบ